พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้นั้นมีมากมาย หลายหมวดหมู่ที่มีอุปการะต่อการดำรงชีวิตบนโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์ แต่ในที่นี้จะกล่าวถึงธรรม ที่มีอุปการะมากสองอย่างที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ไม่ให้พลั้งเผลอไปกระทำผิดพลาด คือ 1. สติความระลึกได้ 2. สัมปชัญญะความรู้ตัว 1. สติหมายถึงความระลึกได้คือระลึกถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว เช่นนึกถึงการกระทำและคำที่พูดแล้วแม้นานได้เป็นต้น ระลึกถึงสิ่งที่จะเกิดมีในภายหน้าเช่นนึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองเป็นต้น ระลึกถึงสิ่งที่เป็นปัจจุบัน เช่นกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นต้น 2. สัมปชัญญะหมายถึงเมื่อกำลังทำกำลังพูดกำลังคิดก็รู้ตัวว่า เรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิดเช่น เมื่อกำลังยืนเดินเป็นต้น ก็รู้สึกตัวว่าเรากำลังยืนกำลังเดิน หรือเมื่อกำลังอ่านหนังสือเป็นต้น ก็รู้สึกตัวว่าเรากำลังอ่านหนังสือ สรุปธรรมสองอย่างนี้เป็นเครื่องอุปการะไม่ให้พลั้งเผลอและไม่ให้พลั้งพลาด อันจะนำมาซึ่งความเกื้อกูลในการงานทั้งปวง สติคืออะไร สติคือความระลึกนึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดีเป็นสิ่งกระตุ้นเตือน ให้คิดพูดทำในสิ่งที่ถูกต้องทำให้ไม่ลืมตัวไม่เผลอตัวใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญสิ่งต่างๆ ได้ ธรรมชาติของจิตมีการนึกคิดตลอดเวลาการนึกคิดนี้ ถ้าไม่มีสติกำกับก็จะกลายเป็นความคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แต่ถ้ามีสติกำกับแล้ว จะทำให้ไม่เผลอควบคุมความนึกคิดได้ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปไม่ปล่อยอารมณ์ให้เป็นไปตามสิ่งที่มากระทบ หน้าที่ของสติ 1. สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความระมัดระวังตัวป้องกันภัยที่จะมาถึงตัวคือระแวงในสิ่งที่ควรระแวงและระวังป้องกันภัยที่จะมาถึงในอนาคต ความระแวงหมายถึงความเกรงเกรงล่วงหน้าว่า จะมีความเสียหายอันใดเกิดขึ้นเช่น คนกำลังขับรถขณะฝนตกถนนลื่น ก็ระแวงว่ารถจะคว่ำระแวงว่าจะมีรถอื่นสวนมาในระยะกระชั้นชิด ส่วนความระวังคือการป้องกันไม่ให้ภัยชนิดนั้นๆเกิดขึ้นเช่นลดความเร็วลงตั้งใจขับมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น 2. สติเป็นเครื่องยับยั้งเตือนไม่ให้ตกไปในทางเสื่อม ไม่ให้มัวเมาลุ่มหลงไม่ให้เพลิดเพลินไปในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษต่อตนเองเช่นเพื่อนชวนไปดื่มเหล้าก็มีสติยับยั้งตัวเองไว้ว่าอย่าไปเพราะเป็นโทษต่อตัวเอง และอื่นๆ 3. สติเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้ขวนขวายในการสร้างความดีไม่แช่เชือนหยุดอยู่กับที่ไม่ทอดธุระไม่เกียจคร้านป้องกันโรคนอนบิดติดเสื่องานการเบื่อทำไม่ไหวข้าวปลากินได้อร่อยดี 4. สติเป็นเครื่องเร่งเร้าให้มีความขมักเขม้นคือเมื่อเตือนตัวเอง ให้ทำความดีแล้ว ก็ให้ทำอย่างเอาจริงเอาจังไม่อึดอัดยืดยาดไม่ทำแบบเรื่อยๆเฉย 5 5. สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความสำนึกในหน้าที่อยู่เสมอตระหนักถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำตระหนักถึงสิ่งที่ทำแล้ว และยังไม่ได้ทำ 6. สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการทำงานไม่สะเพร่าไม่ชะล่าใจว่าสิ่งนั้นๆเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร อานิสงส์ของการมีสติมี5อย่างคือ 1. ควบคุมรักษาสภาพจิตให้อยู่ในภาวะที่เราต้องการโดยการตรวจตราความคิดเลือกรับสิ่งที่ต้องการไว้กันสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปตรึงกระแสความคิดให้เข้าที่ทำให้จิตเป็นสมาธิได้ง่ายเช่นจะดูหนังสือก็นะใจคิดติดตามไปตลอดไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเรื่องอื่น จะทำสมาธิใจก็จะโรด นิ่งสงบตั้งมั่นละเอียดอ่อนไปตามลำดับไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกเพราะฉะนั้นที่ใดมีสติที่นั่นมีสมาธิที่ใดมีสมาธิที่นั่นมีสติ 2. ทำให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในภาพเป็นตัวของตัวเองไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆเช่นความโกรธเคืองความลุ่มหลงมัวเมา จึงมีความโปร่งเบาผ่อนคลายเป็นสุขโดยสภาพของมันเองพร้อมที่จะเผชิญความเป็นไปต่างๆและจัดการกับสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องเหมาะสม 3. ทำให้ความคิดและการรับรู้ขยายวงกว้างออกไปได้ โดยไม่มีสิ้นสุดเพราะไม่ถูกบีบคั้นด้วยกิเลสต่างๆจึงทำให้ความคิดเป็นอิสระมีพลังเพราะมีสติควบคุมเสมือนเรือที่มีหางเสือควบคุมอย่างดีย่อมสามารถแล่นตรงไปในทิศทางที่ต้องการได้ โดยไม่ว่ากวน 4. ทำให้การพิจารณาสืบค้นด้วยปัญญาดำเนินไปได้เต็มที่เพราะมีความคิดที่เป็นระเบียบและมีใจซึ่งมีพลังเข้มแข็ง จึงเป็นการเสริมสร้างปัญญาให้บริบูรณ์ 5. ชำระพฤติกรรมทุกอย่างทั้งกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ เพราะมีสติจึงไม่เผลอไปเกลือกกลั้วบาปอกุศลกรรมทำให้พฤติกรรมต่างๆเป็นไปด้วยปัญญาหรือเหตุผลที่บริสุทธิ์